สวัสดีครับ อยู่กับช่องของเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับ Mazda บี สองพันห้า นะครับ บี สองพันห้า เครื่อง Isuzu มังกร ซี เจ เอ หนึ่ง ฝาดำนะครับ หรือว่ามังกรดำ อ่าคันนี้เอามาให้เปลี่ยนซีลนะครับ ตอนแรกมาแบบพี่เปลี่ยนซีลให้หน่อย <laughs> ผมพานรื้อเครื่องเลยเนี่ย เปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลอันเดียว แต่ทีนี้ก็คือมีงานเพิ่มก็คือติดตั้งพวงมาลัย power นะครับ เป็นชุดสำเร็จมาแล้วก็เปลี่ยนยางแท่นเครื่องใหม่นะ ของแท้นะครับ เป็นยางแท่นเครื่องของ Isuzu เพราะว่ารุ่นนี้ใช้เครื่อง Isuzu นะ บี สองพันห้า Magnum หรือว่าอะไรนะ นี่นะครับ ยางแท่นเครื่องเดิม ยางแท่นเครื่องเดิมนี่ขาดหมดแล้วนะครับ อ่า เครื่องนี้ก็คือติดตั้งปั๊ม power เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมูเล่สามร่องนะครับ มูเล่นี่มาให้พร้อมกับชุด power เลยนะครับ เป็นของ เอส เอส เค นะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปลี่ยน เอ่อ ซีลคอหลังนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังยังไม่ได้เปลี่ยน มันต้องเอาลงจากขาขายึดก่อนนะครับ แล้วก็มาวางหรืออ่างนะครับ หรืออ่าง หรืออ่างเปลี่ยนเนี่ยซีลใหม่ ตัวนี้ซีลใหม่นะครับ เอ่อ ซีลหน้าเปลี่ยนใหม่ที่มันรั่วจริงๆเลยนะครับ มันรั่วที่คอตัวนี้นะ ซีลคอนะครับ คออ่าง รั่วหน้าหลังเลยนะ ซีลคออ่างมันรั่วหน้าหลังเลยนะครับ เปลี่ยนซีลเฉยๆเนี่ยมันไม่หาย พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเสร็จก็ทำการล้างประกอบนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ ซีล ซีลฝาครอบ ยางฝาครอบวาล์วเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ ยางฝาหน้าเนี่ย ยางฝาหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เก็บงานให้ใหม่ ตัวนี้ก็ทากาวให้ใหม่นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ล้าง ล้างเสร็จก็ประกอบ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม power อีซู แต่มันเป็นทรงแบบแงนนะ มันเป็นทรงแงนนะครับเนี่ย ถ้าเป็นอีซูมันจะตรงสไลด์ตรงอย่างนี้ อันนี้มันจะแงนขึ้น แงนขึ้นเพราะอะไรไหม แงนขึ้นหลบตัวนี้นะ ถ้าเราเอาชุดปั๊มเนี่ย ชุดขามันเนี้ย ขาตัวเนี้ยนะ ของอีซูมังกรมาใส่นะครับ ใส่ได้ แต่ต้องตัดตัวนี้ทิ้ง ต้องตัดตัวนี้ทิ้ง เพราะว่าปั๊มมันจะ มันจะอยู่แบบนี้ แต่อันนี้ของ Mazda นะครับ ทรงมังกร ทรงอีซูมังกร แล้วก็เดี๋ยว ยึดขาคอมแอร์นะครับ สั่งขาคอมแอร์มาแล้ว ขาคอมแอร์เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดเงินลูกค้านะ ก็คือถอด ขาของลูกค้าเนี่ยเก็บ เพราะว่า คอมของลูกค้าอยู่ตรงนี้ ของเดิมอยู่ข้างล่างนะครับ Mazda บี สองพันห้า คอมแอร์จะอยู่ด้านล่าง ก็ ขาคอมแอร์ไม่ได้คิดลูกค้านะ ผมไม่ได้คิดนะครับ แต่ผมจะคิดแค่ ย้ำสายแอร์นะครับ ย้ำสายแอร์ เติมน้ำยาแอร์แค่นั้น นะครับ ขาก็แลกกันไป แลกกันไป เอ่อ เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่างผมจะยกขึ้น เดี๋ยวว่างก่อนนะครับ จะยกขึ้นนะครับ กรองน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมใส่ ผมใส่ของเดิมอยู่เพราะบุบใช่ไหม ใส่ของเดิมอยู่เพราะว่าต้องทำการล้างนะ ซีลตรงนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ ซีลนี้นะครับ แล้วก็ซีลตัวนี้นะ ซีลด้านข้างออยนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ล้างให้ใหม่ ก็ล้างได้แค่นี้แหละนะครับ ก็มีสกปรกบ้าง เหลือบ้าง มัน มันไม่ค่อยออกอ่ะ แดงๆเนี่ยนะครับ แต่ก็เก็บงานให้หมดแล้วนะครับนี่นะ ซีลตรงนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ ตรงนี้ก็ทำให้ใหม่นะครับ ซีลปั๊มเนี่ย เดี๋ยวซีลปั๊มตรงนี้ก็ทำให้ใหม่นะ ตรงนี้นะครับ ทากาวใหม่นะครับ ตรงนี้ข้างในนี้ด้วย ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ ล้าง ของอีซูนี่อันนี้จะไม่มีนะ ฝาข้างเนี่ย เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องกลัวมันผุหรือเปล่า แต่มาสด้าเขาประกบให้ ของมาสด้าเนี่ยก็ทำประกบให้นะครับ เครื่องก็จะเป็น สี่ เจ เอ หนึ่ง นะนะครับ อีซูประเก็นไม่ได้เปลี่ยนนะ รถคันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ผมก็เก็บ เก็บแก้รั่วนะครับ แก้รั่วนะครับ แก้รั่ว แห้งๆใช้ได้นะครับ ก็เตรียมงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เอ่อใส่พวกสาย เดี๋ยวจะเดินพวกสายเอ่อ สายท่อน้ำมันก่อนนะ สายท่อน้ำมันของ เอ่อกระปุก power นะครับ เดินมันจะเป็นสายอ่อนนะครับ มันจะเป็นไม่ใช่ของแท้นะ เพราะว่ามันเป็นชุดสำเร็จนะครับ เป็นสายอ่อน ก็จะเดินต้องคือเดินเป็นระบบน้ำมันนี่แหละนะ แล้วก็เขารับประกันนะครับ ของมาเขารับประกัน รับประกันนะครับ เอ่อ อย่างอื่นก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องออกเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เออตัวนี้ก็จะเก็บให้ใหม่หมดเลย ตรงนี้จะย้ายมาไว้ หน้ากองนะครับ อันนี้ตรงนี้จะโล่งนะตรงนี้เราต้องยึดยึดกระปุกปั๊ม power นะ ผมเก็บงานให้ใหม่หมดนะครับ ก็ตามหน้างานนะ แต่ไม่แพงหรอกครับ ผมกับเหมาๆกันทำไปเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ